พร้อมรับทานแล้วครับ มื้อเที่ยงมื้อนี้ เรายังอยู่ใน โหมดง่ายๆที่บ้านคุณนะครับ นี่คือหมูแดงนะครับ แช่แข็งย่างนะครับ จากห้องสีฟ้า บะหมี่ สำเร็จรูปนะครับ แต่เหมือนเส้นสดจากดาลี่นะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ชิมฮะชิม ชิมน้ำลายสอกันใหญ่แล้วนะครับ อ่านี่ก่อนเลยครับ น่าทานมากๆนี่ครับ อื้อหือชิมครับ อื้อหือย่างในพอดีเป๊ะ อื้อหือ นะฮะเส้นต้องอย่างนี้ครับ อื้อหือ เหมือนเส้นสดนะครับ เป็น นี่ครับชิมเลยฮะ อื้อหือ เหมือนเส้นสดฮะอื้อหือดึงหลังงับมา อืม นะครับพอพอได้ภาพนะฮะ แล้วก็ ท่านชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามชอบนะฮะ เผ็ดก็เติมเผ็ดนะฮะเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยว เอาละครับ ผมขออนุญาตไป รับทานต่อนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารับทานนะครับ นี่คือ อาหารระดับง่ายๆที่บ้านคุณ ครับหมูแดงเนี่ยง่ายเพราะว่าหมูแดงที่สั่งมาจาก เอ่อ delivery ของห้องสีฟ้านะครับเป็นหมูแดงหมูย่าง เขา frozen ไว้นะครับ ผักนี่ เข้าร้าน ผักโครงการหลวงนะครับ อันนี้ก็เป็น บะหมี่ เหมือนเส้นสดนะฮะ ของ Dalee Shop ครับ นะครับ เดี๋ยวเรามารับทาน มื้อเที่ยง แบบง่ายๆที่บ้านคุณแต่น่ารับทานมากอันนี้ครับหมูแดงครับมีน้ำราดมาให้เสร็จ อยากให้อยู่ตรงนี้ครับ กลิ่นหอมชวนรับทานมากๆเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เราเชิญชิม นี่ก่อนครับคะน้าฮ่องกง อบและราดด้วยน้ำมันหอย มาชิมกันครับนี่ สีสัน ชิมครับ อืม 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 เต็มปากเต็มคำ กรอบ ลงตัวฮะรสชาติเค็มนำนิดหน่อย โอ้อร่อยฮะ ผมขอกลับมาแวะที่ หมูย่าง จากหมูแดงย่างนะฮะจากสีฟ้าอีกสักทีนึง นะครับก็ทำเป็น มาเป็นชิ้นเลยนะฮะชิ้นใหญ่ๆนะครับ ซึ่งดีตรงนี้ครับเพราะเราจะหั่น ขนาดไหนก็ได้ตามใจชอบนะฮะหนาๆแบบเนี้ย งับเคี้ยวเรากำลังสะใจนะฮะ ความนุ่ม ผมผมให้ว่าใกล้เคียง กับหมูแดงที่ทำเสร็จออกมาใหม่ๆนะทั้งๆที่นี้เป็น frozen นะฮะ อร่อยฮะ ถือว่า ถูกใจฮะถูกใจ